เดี๋ยววันนี้ก็จะมา test โปรโตคอลตัว Socket ซี ที พี นะครับ ก็ พี แอล ซี พี แอล ซี ที่ใช้ก็คือเป็น เอ็น เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมา test มาดูตัว ถ้าเราคลิก feature ก็จะเยอะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะใช้โปรโตคอลเอ่อวันนี้ก็จะมาลอง Socket ซี ไอ พี ครับ จริงๆมันจะมีพวก Tag Data Link ซี ไอ พี อันนี้ก็อันนี้มันมันสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็คือพอร์ตที่เขาให้มา Built-in Ethernet ไอ พี เนี่ย มันทำได้หลายโปรโตคอลนะไม่ว่าจะเป็น ซี ไอ พี Service Tag Data Link นะครับอ่า ซี ไอ พี ซี พี Safety ที ซี พี Modbus ที ซี พี แล้วก็เป็น Socket ที ซี พี เป็น Data Message นะครับ เดี๋ยว อี พี ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ ที ซี พี นะให้ดูนะครับ เป็น Modbus ที ซี พี ตอนนี้ขอเป็น Source Socket Service นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะ test กับโปรแกรมตัว อี ที วี เหมือนเดิมเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ New Project นะครับ ผมจะยิงโปรแกรมมาที่ตัว Etherway นะฮะ Etherway ก็เดี๋ยวขอใช้ Etherway นะครับแต่ก่อนเราใช้ตัว Modbus เนาะ นี่คือเป็น Terminal เนี่ยมันเป็น Message นะครับ ก็เดี๋ยวตัวเลือกเป็นชื่อ C port เป็น ห้าศูนย์สอง ping ไปดูเจอไหมเจอเนาะเป็นเซิร์ฟเวอร์เนาะก็ receive โอเค เดี๋ยวเรา ตัวนี้มันเป็นการส่งแบบ message ข้อความหากันนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาเขียนโปรแกรมว่าเราต้อง connect มาที่ฝั่งนี้ก่อนเนาะ ไอ พี ที่ connect มาก็คือ สอง สอง เนาะ เหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวเราเลือกโปรเจกต์เป็น เอ็น เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์สอง เก้าพัน อาร์ เจ ก็ พี แอล ซี ต้องเป็น เอ็น เอ็กซ์ ห้า อ่า เอ็น เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์สอง หรือ เอ็น เอ็กซ์ ห้า เนาะ หนึ่ง พี สอง จะไม่รองรับนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ เราก็ search เอส เค ที Socket ซี ที พี นะครับ อันแรกเราก็เลือกบล็อกที่เป็นเอ่อตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันบล็อกให้เรานะครับ ที ซี พี connect connect เสร็จมันก็ต้องมีบล็อก close นะครับ connect ก็จะเป็น connect เสร็จแล้วก็จะต้อง ที ซี พี close นี่อันนี้เราใช้เป็น เอฟ บี ศูนย์ เอฟ บี test ศูนย์นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นศูนย์เนาะ โอเค ไอ พี อันนี้เป็น ไอ พี เนาะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดสองสองสอง อันนี้คือเป็น ไอ พี server นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น description port number อันนี้ผม ห้าศูนย์สอง เนาะ เชื่อ ห้าศูนย์สอง เอ เอ ศูนย์ เอ เอ หนึ่งหนึ่ง สองสอง เอ เอ สามสาม อันนี้เป็น socket นะครับ socket port อันนี้เราเอาไว้เอาไว้ใช้นะ ตั้งชื่อไว้หน่อยนะ socket ก็เอาชื่อ socket เนี่ยมา มา close ด้วยนะ กรณีที่แบบเราจะปิดนะครับ อันนี้ก็เป็น socket connect ก็ใส่สวิตช์ไปหนึ่งนะ โอเค อันนี้เป็น เอ็น ซี แล้วก็เอาชื่อนี้มาใส่ตรงนี้ เป็น เอ็น ซี connect อันนี้เป็น เอฟ บี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเนาะ เอาไว้โค้ดอันนี้เป็น บี บี ศูนย์ศูนย์ บี บี หนึ่งหนึ่ง บี บี สองสอง อ่ะ ตั้งชื่อเอาไว้ดูนะครับ <coughs> ต่อมาเรา เรามี connect แล้วก็จะมีโค้ด เวลาส่งมันต้องเปิดพอร์ตแล้วก็ส่งนะครับ ต่อมาเราก็จะ ส่งข้อมูลนะครับ เราก็ต้องเขียนบล็อกส่งข้อมูลไป โอเค เราก็เพิ่มช่องมา เออเราก็ต้องเป็นฟังก์ชันบล็อกครับ send เนาะ ที ซี พี send ลากมาวางนะครับ เอฟ บี อ่า test หนึ่งเนาะ อันนี้เป็น send นะ โอเค socket ก็เอามาใส่ที่นี่เนาะ ส่วน switch send ก็ใส่ชื่อไปนะครับ switch send หนึ่งแล้วกันนะ เพื่อเราใช้หลายตัว sw switch send หนึ่งอ่ะก็เพื่อกดให้มันเขาส่งไปนะครับ กด เอฟ หนึ่ง ดูหน่อย send เอ่อ socket send data โนนี้เป็น array string อันนี้เป็น send data เขาให้ใส่เป็นครับ เป็น byte นะครับ อืม send data byte size เท่าไหร่ โอเค เอ่อ เวลาใส่อ่ะ มันจะเป็น โอเค เราก็บอกว่า set send set send send data นะครับ อันนี้เราเป็น ยี่สิบ ไบต์นะครับ ยี่สิบ สิบ ไบต์ ทีนี้เวลาใส่อะเวลาเราใส่อะเขาจะให้เราใส่เป็นเป็น string เนาะ เราต้องมีการเขียน เขียนแปลงค่านะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มอีกช่องหนึ่งขึ้นมา อ่า มันก็ต้องมีการ convert ค่าก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะส่งนะครับ เดี๋ยวเราจะป้อนเป็น string นะ มันเป็น message นะครับ อันนี้ก็เป็น ต้องเป็นคำสั่ง to array byte นะครับ convert convert data เอ่อ string to array byte นะครับ ตัวนี้นะครับ กดกด เอฟ หนึ่ง ดูก็ได้นะครับ มันเป็นการ convert data เนาะ อันนี้เดี๋ยวผมจะป้อนเป็น string นะ เพราะมันเป็น message นะครับ นี่ผมใช้คำว่า input input data เนาะ input data หนึ่งโอเค string string เอ่อยี่สิบตัวอักษรนะครับ โอเค string ยี่สิบ Order นี้มันเป็นสลับ byte row underscore low lower low high นะครับ สลับไป low high ด้วยนะครับ ต่อมา size string ตรงนี้เราก็เอาชื่อนี้มาใส่เนาะ เพราะว่าเราจะ convert มาเก็บไว้ตรงนี้ อันนี้ผมมาเป็น bucket ศูนย์เนาะ ก็เอาชื่อนี้มาใส่ ที่เราจะให้มันออกนี้ อันนี้ผมก็บอกว่าเอา เอา เอาไซส์นะ เพราะว่าเราจะเอาไซส์มาใส่ ไซส์มาใส่ขาไซส์นะครับ เอาหนึ่งไซส์เนาะ ก็เอาหนึ่งไซส์มาใส่ขานี้นะฮะ เอาหนึ่งไซส์มาใส่ขานี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ซี ซี ศูนย์ ศูนย์ อันนี้ใส่ error ไว้ดูครับ ซี ซี สอง สอง โอเค อันนี้ก็คือเป็น connect นะครับ comment นะฮะ connect อันนี้ก็ convert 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 data นะ data to byte อันนี้เป็น Partner box send นะครับ ตัวนี้เป็น close นะครับ close โอเค เดี๋ยวลองใส่ค่าเข้าไปที่นี่ ยี่สิบ ไบต์แล้วส่งออกไซส์ยี่สิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวลองออนไลน์ จะ error จะได้หรือเปล่านะครับ ติดอะไรไหม ก็ดาวน์โหลดนะ ขอดาวน์โหลดลงไปครับโหลดค่าเข้าไปครับ โอเคต่อมา เราก็จะ connect นะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้เป็น port server แล้วก็ start ตอนนี้เขาก็รอ connect อยู่ครับ listening เนี่ยรอนะ เราก็บอกมา connect ไป จุ๊บ connect ได้ไหม กลับมาดูตัวเนี่ย ก็ตอนนี้คือ ไอ พี ของโน้ตบุ๊กก็คือเป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด สองห้าศูนย์ จุดสองสอง นี่คือเป็น ไอ พี ของโน้ตบุ๊กนะครับ ส่วน connect ก็ connect แล้วเรียบร้อยเนี่ยเราส่งมา ตอนนี้ยังไม่มีค่ามานะ ผมจะใส่คำว่า input ผมจะใส่คำว่า test นะครับ underscore wat ใส่ชื่อผมไปนะครับ แล้วก็ send เดี๋ยวครับ ยังไม่กดเนาะ นี่ยังไม่มีมานะครับ ก็ send นะครับ ฟึบ มาไหม นี่ครับ มานะครับ test wat นะครับ <coughs> นี่เรียบร้อย อ่า อ่า เราเปลี่ยนคำสั่งใหม่เนาะ Hi Guitar Send มาละ Hi Guitar นะครับ โอเค นี่ก็คือ ส่งนะครับ ส่งอ่าก็ได้เรียบร้อยอ่า test แปดแปดเก้าเก้านะครับ แล้วก็ send นี่ครับเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัว ที ซี พี send นะครับ เอ่อ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวไปเดี๋ยว connect เอ่อ แล้วก็ send เนี่ยเป็น socket ที ซี พี ก็ส่งไปที่ตัว อี ที วี อันนี้ก็ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว เอ่อผมจะตัดไปอีก อี พี หนึ่ง อี พี หน้าเนาะอันนี้อันนี้คือจะรับกลับ จะให้ตัวฝั่ง ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ครับตอบกลับด้วยนะครับ แล้วก็เราจะตอบกลับมายังไงนะครับ เพราะว่านี่เราส่งไปแบบนี้นะครับ ให้เขาตอบกลับมานะครับ กลัวคลิปยาวกันไปนะครับ เดี๋ยว อันนี้คือ send แล้วต่อไปเราจะ receive ก็คือรับค่ากลับมาเดี๋ยวรอติดตาม อี พี หน้านะครับ ตัว receive โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ